ไม่เคยขึ้น ขึ้นเลยลูก สมัย มุกก็เคยขึ้นหลายรอบแล้วลูก สมัยมุกเด็กๆอ่ะ มุกแค่จำไม่ได้
เฮ้ยอยากลอง
โอ้วิวจากเนี่ยดูสิ วิวมุมจากมุมสูงอะลูก สวยมากเลย
มันพนมมือขึ้นไปตลอดเลยเนี่ย
โอ้โหว่ายมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้โห มาคนเดียวได้บุญเยอะสุดๆ แม่สุดเหนื่อยเลย เหนื่อยไหม โอ้โห ครึ่งถึงแล้วเห็นวิวแล้ว
ไปไปจะได้เห็นไหม
นะวิว <laughs> ไป
ไป
เออ จริงๆได้พักแล้วหนูยังไม่ได้พักเลย
เหนื่อยมาก
อ้าวจริงหาย พอมุกหายจริงเหรอ
เนี่ยถ่ายถ่ายมาร์กด้วยไง
ไม่เห็นมาร์กเลย
ตอนลงก็สไลเดอร์มา
<laughs> ไม่ได้ ระวังปากแตก
ถ่ายพระจันทร์ด้วยนั่นนะพระจันทร์กำลังรวมเต็มอยู่ซ้ายมือ
ไหนอะ
ใกล้ๆต้นไม้เนี่ยอาชูเห็นต้นไม้ด้วยเนี่ย
โอเค อ่า อ่า ตอนนี้ ได้มาตอนเย็นทุกครั้งมา มาไม่เย็นมืดงี้ <laughs> ยกขาไม่ก้าวแล้วเหรอ กี่ ไหนว่าจะนับบันไดได้เท่าไหร่ลูก
ไม่ได้เดา
ลืม <laughs> ลืมแล้วใช่ไหม ลืมแล้วอ่ะ บันไดกี่ขั้น ว้าว สาธุ ยิงตรงนี้หน่อย ยิงตรงนี้ มุ้งมองหน้ามาหน่อย มุ้งมองหน้ามาหาแม่หน่อยลูก มุ้งเอ้ย ไม่รู้ว่าบันไดกี่ข้างค่ะ เหนื่อยมากไป โอ้ นี่ดู ไม่รู้ครึ่งมากี่ข้าง ตรงนู้นอ่ะที่มุกตีระฆังครั้งแรกอ่ะ เจ เดินขึ้นเดินลงไม่เหนื่อยเหรอมุก ไม่เหนื่อยอะนะ ไม่เหนื่อยเหรอ หันหน้าฝั่งนี้หน่อย <laughs> อันนั้นไม่ได้เรียกหันหน้าแล้วปะ ดูดูดูนะ วิวสวยเลยค่ะ โอ้เหนื่อยสุดๆยังไม่ถึงครึ่งเลย
นี่
เพิ่งจะถึงฐาน เพิ่งจะถึงฐานเจดีย์เอง อ๋อ
ไป
เดี๋ยวจะขึ้นต่อนะคะ เดี๋ยวเอาคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย
อันนี้น้ำเปล่าเหรอเนี่ย